ปลาไหลครับปลาไหล ต้มเป็ด
ต้มเปรตไหล สิเอาไปให้แม่อ้อมเอามา
ขาคนมาก่อนบ่ ขาด้วยเหล้าขาวครับ เพียงไหนปลาไหลเป็นสไตล์บ่
ไม่นะเปลี่ยนออกเลย
อ้วน
ใครอย่างนี้โทรมาหาเบอร์ผู้ใด
เบอร์ไม่ออก แล้วพ่อมาหาหนูไม่ได้ดอกหนู
เราแล้วเรียบร้อย ขาลงหม้อครับ
เออ
นี่อ่ะ ต้มเป็ดปลาไหล
เออใช่ไหม
มันไม่หมูลงหรอก หมกปลาซิวครับ
นี่เดี๋ยวก่อน
ปลาซิวอ้าว หมกบ่หมกบ่มีแก๊สอยู่เด้อ หมกเตาแก๊สบ่
นี่ตัวไทย
ใบกะเพราลงไปครับ กะเพราบ้าน กะเพราบ้านเดี๋ยว
มะขามท่านได้มาดีคือ วัวนี่นั่นเนาะ
คือบ่ทันได้หอมว่ะ อ๋อต้มเป็ด
มันแล้วเลยปะนะว่า
ต้มเป็ดปลาไหล
ว่าสิว่าอยู่แม่นตัวเจ้า โดบมาบ่แห้งข่อยบ่ได้โดบอีหยังเว้ยว่าสิว่าอยู่
ไม่ได้แล้ววะที
เออเพิ่ง
ว่าเอาน้ำกินว่าเป็น
เออ
เห็นแต่สมัยได้กินเนี่ยผสมกับทิ้งเดียง
เอามาแล้วเลยปะนะว่าไอ้เต็กก็ไปเที่ยงเครื่องว่ะ
อ๋อน้ำเขียวอ่ะ
เดี๋ยวก็ยังว่าสิว่าอันเดียวกัน
ใส่หมดเลยตีนั่นน่ะ
ซุปน้อยๆเนี่ยได้กิน
โอ้ตัวใส่หมดเลยติ
ครับ
เนี่ย
แม่นบ่ป๊อบ
บัว
ว่ามัน ขาอ่อนแต่เสียเกียบที่ตุ่มนู่น
วันมึงเสียกูอ่ะ ถ้าเสียกูไปได้เลยคือกูเหลีย
โอ้ยตำหุ้งจะไม่วางตำแซ่บๆเลยเหรอบัดเนี่ย
พูดอ่ะ
ไม่งั้นก็ไม่รู้กินค่อยตำหุ้ง
ถึกมองให้ขาดไปเลย
มาอยู่นี่
ยังแก้วสุดเด็ดเดียว
ลาบเป็ดว่ะ
บ่ได้ขึ้นไปฮอดพุ่นแล้ว มื้อนี้มีแขกว่าไปบ่ได้
โอ้โหนี่แขก
เห็นอยู่รถอันจอดแล้วเมียแล้ว
แขกไม่ได้ใช่หรอ
กับปุ่นอยู่
มีผู้กินว่าเนี่ยเรา
กินมาเกี่ยวมาเอ้า
เอาบัวถามผู้ทางพูน
ว่าเขาขึ้นเหนียวใช่ป่ะ
แล้วเจ้าลิ้นตุ่มเนาะ
ยังไม่ยิ้มน้ำหลายคน
ต้มปลาไหลครับ
ร้านนี้ใส่เบียดหน้าป่อง เจ้ากัง
ถามว่าไหม
เกี่ยวกังมากินมาแล้วมันเกี่ยวกัง
ใช่เว้ยเนาะ
ละ แก้ว
ไปด้วย
เงาสองชุด
ปลาซิว
บ่ต้องทุ่งอ่ะงั้นบ่
ถึงว่ะเนาะถึงเหรอ
มันต้องหมกใหม่ๆหม้อแหม เดี๋ยวเอาใช้เนี่ยไอ้ว่ำนะ
ยังจิ๋วดิ
มันจังแซ่บ
ไม่มองครับว่า
เมาซา200เด้น่ะ
หมกปลาซิว
โอ้ยตีไป
กันเล่นน้ำ
ไปนี่ขาวผมด้วยเนาะ
ไข่มันแซ่บซะเด้ไข่ปลาไหล บัดนี้ลงอีกบ่ได้เดียวเนี่ย
นะอิ่มอ่ะ
เมาเหล้าขาว
อันนี้ว่ามันเพิ่มได้หน่อยเนี่ยสุกเลย
ลุกเลยเหรอ เอาอะไรบ่คันเราบ่ได้บอกเรามาเก็บอยู่งามงามค่ะ
เด้ เนี่ยสองสามใบ
บ่อยู่หันไปน่ะอยู่กูบ่คัน ปลาเนี่ยงามกว่า
อันนี้ผักบัวใหญ่แม่นบ่เนี่ย
หอมกิน
ยังอยู่ครับ
นี่ลงตัว แต่ว่าผู้เรียนดังออกก็บ่ได้กินบ่ได้ดอกหรอวะ
เอ้ยรถเป็นหยัง
ผู้เรียนดังออก
สำลีเฮ็ดไว้
ไปบ่ฮู้จักเลยนะว่าเขาเจ้าว่ากินปลาไหลเรียนดังออกกันนะ
จำหัวคอยอ่ะ ไปทางอยาก
ผมรู้แต่ไปออม
ไข่เลยครับไข่เลย
แม่มองไป
นี่จ้า ถ้ากดตัว
เอาเขาไปจุดใส่หรอปอบตกน้ำสิ
ไอ้น้ำ
มันเป็นเล่นน้ำแล้ว
ไอ้หยัง
พระผู้สาวให้หยังพระผู้สาวให้หยัง
เอากินหยังขี่ยังไงก้อนโกน
มันก็สดขึ้นมาเนาะ
เอาส่วนเป็นล้ำเลยเหรอ
มันสดขึ้นมาก็ได้กินตัว
เออก็ถามแล้วคือบ้าออก
ไปกระถือขึ้น
เอาล่านี่ก็ได้
เอาผมกินด้วย
นี่แหละเล่าแม่เล่าเพราะได้ไปเลย
ก็เลยว่าไม่เห็นแล้วยางไปแล้วเนาะ
คนอยู่ก็ได้กินน้ำหน้าเหลวออมปลาไหล
เจ้าไปให้เหรอ ฮะ
ว่าแม่นอ้อมปลาไหล
พ่อบ่
เออรัด
โอ้ยพระรุ่นนั้นมันก็ขมหมดเลย
งานพุ่มนึงอ่ะก็ไม่เจ็บบอกเลยว่า
หลายตัว
ตายบ่ยัง นี่แม่ระบบกระติ้วอ่ะความหลกนั่นก็เอาน้ำต้มลงมาใช้
โอ้ชื่อเหรอมีเกีย
เด็ดอยู่แล้วผู้ใดกินหมกปลาซิวก็ได้
เดี๋ยวบ่ ดูมีเกียเพื่อมาหมกปลาซิว
เดี๋ยวน้ำต้มลงไปใช้
ปลาไหลอยู่กินหมกปลาซิว
เอาจากคนมันกินไรแล้วก็
เอามาก็เรียกได้ว่าต้องใส่พริกหลายคน
อันนี้ยาย
โอ้มันกินกลับอย่างนี้ก็ได้
เด้
ไอ้ใส่จะลูด
เด้ไหนเด้เด้
นี่ดวงเราเห็นเราใส่บักพริกโอ้
คือไก่ปันยัง
เจขนาด
แม่เฒ่าเนี่ยเมื่อกี้
แม่น
ได้มากขนาด
แล้วอีพอก็อีแมวมันเอามาอีกเดียวนะ
เฮ็ดอ่ะ
ถ้าคนถึงว่าได้ผู้เฒ่าผู้เฮียน วันหนึง
บ่บาดอกว่า
อยู่หลังเฮียนผมเขียวยง
พอกันไม่กินมาครับ
กล้าเขาอ่ะ มันเขาเฮียได้บ้างได้ขนาด